สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับครัวลุงบอลทางช่องลุงบอล Channel อีกเช่นเคยนะครับวันเช้าไปตลาดมาก็เลยสรรหาเมนูมาทำให้เพื่อนๆพี่ๆดูแล้วกันนะครับ ง่ายๆไวอร่อยเหมือนเดิมสไตล์ลุงบอลนะครับ วันนี้ ได้หน่อไม้มาครับ หน่อไม้ต้ม เห็นแล้วอยากกินนะครับ เชื่อว่าเพื่อนๆตอนเด็กๆ หรือว่าโตแล้วนี่แหละตามร้านข้าวแกงก็จะมีขายนะครับ ผัด หน่อไม้ไส่ไข่นะครับ วันนี้ก็จะมาทำสไตล์ของลุงบอลให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันก่อนเลยว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างนะครับ ที่เป็นของสดนะครับ มาดูเลยครับ ลุงบอลก็จะผัดใส่กับหมูนะครับ หมูก็จะใช้เนื้อสันหั่นบางๆนะครับ เป็นชิ้นๆ มีกระเทียมนะครับ กระเทียมไทยนะครับ แล้วก็ หน่อไม้ต้ม ที่ตลาดเนี่ยเขาจะมีขายนะครับ เราสามารถหาซื้อได้เลย แล้วเราก็เอามาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย มีไข่ไก่นะครับ มีไข่ไก่ แล้วก็จะมี พริกชี้ฟ้าสีเขียวแดงนะครับ แล้วก็ต้นหอมนะครับ เพิ่มความหอมนิดนึงนะครับ มีแค่นี้แหละ แล้วก็เครื่องปรุงก็จะทั่วไป เดี๋ยวไปดูเรื่องส่วนของเครื่องปรุง เดี๋ยวไปดูตอนที่ลุงบอลผัดกันว่าใส่อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวลุงบอลจะบอกนะครับ เดี๋ยวเชิญไปดูที่กระทะกันเลย ลุยครับผม วันนี้กินผัดหน่อไม้ไส่ไข่นะครับ เหมือนเดิมครับผม ติดเตาตั้งกระทะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มผัดกันเลยนะครับ เพื่อนๆ ขั้นตอนแรกนะครับ ผัดหน่อไม้ไส่ไข่ของเราก็จะใส่น้ำมันพืชลงไปครับ ตามด้วยหมูนะครับ หมูเนื้อสันที่ลุงบอลหั่นไว้เป็นชิ้นบางๆนะครับ ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็ผัดหมูนะครับ เพื่อนๆพี่ๆครับ ผัดหมูให้ตึงๆนิดนึงเราจึง ใส่กระเทียม เราจึงใส่กระเทียมตามลงไปนะครับ ถ้าใส่กระเทียมก่อนกระเทียมมันชอบไหม้ครับ ลุงบอลชอบใส่กระเทียมทีหลัง แล้วเราก็ผัดหมูกับกระเทียมเนี่ยนะครับ ให้หอมเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ใช้ไฟแรงนิดนึงนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่ก็คือหน่อไม้นะครับ ที่เราเตรียมไว้เป็นหน่อไม้ต้มนะครับ หน่อไม้หั่นซอยแล้วก็ต้มนะครับ เราซื้อมาจากตลาดล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ใส่ลงไปอย่างนี้เลย ปริมาณของเครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบนะครับ ตามเพื่อนๆชอบเลยนะครับ จะใส่เท่าไหร่ก็ ตามถนัดเลยนะครับ เพราะว่าลุงบอลไม่ได้กะ แบบชัดเจน เพราะว่าอย่างเช่นเครื่องปรุงเนี่ย อาหารของลุงบอลเนี่ย ทุกท่านน่ะจะกินรสชาติไม่เหมือนกันนะครับ แค่บอกว่าใส่อะไรบ้างแค่นั้นเอง หลังจากนั้นเพื่อนๆกะกันเอาเองเลยนะครับ มันจะง่ายนะครับ บางคนชอบกินหวานกินเค็มอะไรอย่างเงี้ย มันต่างกัน เราใส่หน่อไม้ลงไปคั่วคั่วรวนๆกับหมูแล้วก็กระเทียมของเราเนี่ยให้สุกนะ ให้สุกนะครับ คั่วไปเรื่อยๆนะครับ แต่จริงแล้วหน่อไม้มันต้มสุกมาแล้ว แต่เราผัดให้มันเข้ากัน หลังจากนั้นลุงบอลก็จะเติมน้ำสต๊อกนะครับ ใครไม่มีน้ำสต๊อกก็จะใช้น้ำเปล่านะครับ ใช้ได้เลย ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนของการปรุงรสนะครับ ปรุงรสชาตินะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ลุงบอลจะใส่ซีอิ๊วดำเพิ่มสีสันครับผม นิดนึงนิดเดียวนิดเดียวนะครับ ตามด้วยน้ำปลาครับ ฉีดลงไปเลย เดี๋ยวเพื่อนๆชิมรสเอานะครับ ทำตามลุงบอลเลย ซอสปรุงรสครับผม รับรองอร่อยเวอร์ครับ ซอสปรุงรสแล้วตามด้วยน้ำมันหอยครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ เพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลทรายครับ มันจะออกหวานๆหน่อย ผงปรุงรสครับ อีกเช่นเคยนะครับ นิดนึงนะครับ ผงนัวหรือผงชูรสนะครับ เพิ่มความกลมกล่อมนะครับ แล้วเราก็ผัดให้เข้ากันเลยนะครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ให้หน่อไม้เนี่ย ตัวหน่อไม้อะซึมซับรสชาติที่เราปรุงไปเมื่อกี้นะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นว่าทุกอย่างเริ่มเข้ากันดีแล้ว แหวกตรงกลางแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่า น้ำยังมีอยู่นะครับ ขั้นตอนเนี้ย เราใส่ไข่ไก่ลงไปเลย ใส่กี่ลูกก็แล้วแต่นะครับ ตามชอบเลย นะครับ ใส่ไข่ไก่ลงไปแล้วเราก็เอาหน่อไม้เนี่ยมาหมก ผัดแบบบ้านๆครับ หมกไว้ก่อนนะเพื่อนๆ หลังจากนั้น เราใส่นี่เลยเพิ่มความเผ็ดอ่อนๆนะครับ ด้วยพริกชี้ฟ้าแล้วก็สีสันจะสวยงามด้วยสีเขียวแดงนะครับ แล้วเราก็ผัดนะครับ จะเห็นว่าเนี่ยเรากลับหน้าไข่ขึ้นมาไข่จะสุกพอดีเลยครับ ผัดหน่อไม้ของเราก็จะแห้งนะครับ ผัดหน่อไม้จะให้อร่อยต้องผัดแห้งๆนะครับเพื่อนๆ ลุงบอลจะชิมรสนะครับ วันนี้กินเองอีกเช่นเคยนะครับ นิ้ววิเศษนะครับ อร่อยแล้วครับ มีความเค็มความหวานนะครับ แล้วก็เผ็ดอ่อนๆจากพริกชี้ฟ้านะครับ เราเห็นว่าผัดของเราใกล้แห้งแล้ว เราก็ เพิ่มความหอมแล้วก็สีเขียวจากต้นหอมซอยนะครับ ซอยยาวๆนะครับเพื่อนๆ แล้วเราก็ผัดเลยครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าจะแห้งมากเลยนะครับ ผัดหน่อไม้ต้องแห้งนะครับ ถึงจะอร่อย สีสันสวยงามครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ ผัดหน่อไม้ไส่ไข่ ของลุงบอลนะครับ เพิ่มหมูเนื้อสันเข้าไปด้วย เพิ่มความอร่อยนะครับ สีสันสวยงามแล้ว ผัดหน่อไม้เราแห้งแล้ว ไปจัดจานพร้อมทานข้าวกันเลยครับ ผัดหน่อไม้ไส่ไข่ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ เพื่อนๆ เรามา จัดจานกันเลยนะครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ เป็นรสชาติอ่อนๆ วันนี้ไม่มีของเผ็ดนะครับ เผ็ดอ่อนๆนิดนึง จะออกเค็มแล้วก็หวานนำหน่อยนะครับ ผัดหน่อไม้ไส่ไข่สไตล์ลุงบอลนะครับ เพื่อนๆอยากกินสามารถทำเองได้ที่บ้านนะครับ ทำง่ายทำไวและอร่อยเหมือนเดิมสไตล์ลุงบอลครับผม เสร็จแล้วครับ ผัดหน่อไม้ไส่ไข่ แล้วก็ใส่หมูลงไปด้วยนะครับ เพิ่มโปรตีนนิดนึงนะครับ ก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมทานครับผม ขอบพระคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามช่องลุงบอล Channel นะครับ ฝากเพื่อนๆด้วยละกันเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามทางช่องลุงบอล Channel นะครับ ลุงบอลจะได้มีกำลังใจทำอาหารไทยง่ายๆทำไวและอร่อยให้เพื่อนๆชมกันบ่อยๆนะครับ วันนี้ขอตัวไปทานข้าวก่อนครับ ผัดหน่อไม้ไส่ไข่ของลุงบอลนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ